สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้วันอังคารนะครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้ยังคงเกาะติดอยู่กับศึกฟุตบอลโลกนะครับ ที่ เปิดฉากกันอย่างเป็นทางการแล้วก็ผ่านมาประมาณ สอง วันนะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกที่มีโปรแกรมเตะสี่คู่นะครับ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง ตีสองเลยนะครับผมก็วันนี้จะเน้นที่ คู่ใหญ่ๆนะครับ อ่ะไม่รอช้านะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น อาร์เจนตินาเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับผม ก็ สองทีมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทน ของ อเมริกาใต้แล้วก็ เอเชียนะครับผม ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเทียบกัน ปอนต่อปอนนะ เรื่องของคุณภาพทีมนักเตะศักยภาพต่างๆค่อนข้างชัดมากๆว่าอาร์เจนตินานี่คือ เหนือกว่าชัดมากๆนะครับคือซาอุเนี่ยก็เป็นทีมที่อาจจะดีในระดับ เอเชียนะครับ แต่ว่าใน ระดับโลกเนี่ยพวกเขายังคงเป็นทีมที่ ห่างไกลจากทีมระดับอาร์เจนตินาค่อนข้างเยอะนะครับ นักเตะก็ อาร์เจนเนี่ยสตาร์ดังเต็มทีมนะครับ เมสซี่ ดิมาเรีย ลอทาโร่ นะครับ เดปอลนะครับ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะลงสนามได้ทั้งหมดนะ คือเมสซี่เนี่ย ประกาศแล้วนะว่าวันนี้ตัวจริงลงได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนซาอุเนี่ยตัวดังๆก็ส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้เล่นในประเทศ ส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย อาร์เจนตินานะครับโหดแทบทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย ผลงานดีมากนะครับ อาร์เจนไม่แพ้ใครมา สามสิบหก เกมติดต่อกัน แล้วก็ ผลงานยอดเยี่ยมนะครับ การเจอกับทีมจากเอเชียก็ โอ้โห ชนะถล่มทลายนะ อย่างล่าสุดเจอ ยู เอ อี มาก็กดไป ห้าศูนย์ นะครับ ก็วันนี้คิดว่า อาร์เจนถึงแม้ราคาจะเปิดมาแพงแต่ด้วยความที่เหนือกว่าทุกด้าน ทั้งคุณภาพทีมและองค์ประกอบต่างๆ คิดว่าวันนี้ สองศูนย์ มีแน่นอนนะครับ ลูกสาวก็น่าจะมีช่วงวันนี้ซาอุน่าจะไม่รอดนะครับ ให้เชียร์ที่ อาร์เจนตินานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่อีกหนึ่งคู่ใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งเศสกับ ออสเตรเลียนะครับ ฝรั่งเศส กับออสเตรเลียแน่นอนว่าชื่อชั้นฝรั่งเศสดีกว่า นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวก็ต้องบอกว่าออสเตรเลียก็เป็นทีมที่ เป็นคู่แข่งที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจอกันที่ผ่านมาเนี่ย สี่ครั้งหลังสุดนะครับที่เคยเจอกันมาเนี่ยมีฝรั่งเศสชนะแค่ นัดเดียวที่ขาดนะครับ ก็คือการเจอกันในเกมอุ่นเครื่อง หกศูนย์ เมื่อ เก้า ปีก่อนนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง นะครับ การเจอกันหนึ่งครั้งในฟุตบอลโลกก็คือเมื่อ สี่ ปีก่อนนะ อยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วก็ ชนะ สองหนึ่ง นะครับก็คิดว่าเกมนี้ไม่ง่ายนะครับสำหรับฝรั่งเศสถึงแม้จะเป็นชุดที่เล่นด้วยกันมานานแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่ามีการเรียกผู้เล่นดาวรุ่งมาใหม่ นะครับแล้วก็การขายเบนเซม่าไปเนี่ยต้องบอกว่าส่งผลแน่นอนนะครับผมกับการผลิตสกอร์นะครับ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยออสเตรเลียก็เป็นทีมที่ ชุดเนี้ยเล่นด้วยกันมานานก็คิดว่าน่าจะสร้างปัญหาให้กับฝรั่งเศสได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับทีมตาไก่แชมป์เก่าแล้วก็การป้องกันแชมป์นะครับผมคิดว่า วันนี้ฝรั่งเศสเต็มที่น่าจะแค่เฉือนนะผมคิดว่าเป็นเกมที่น่าจะเหนื่อยจริงๆนะครับ ราคาเปิดมาค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าฝรั่งเศสต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมให้กัดฟันรองออสเตรเลียดีกว่าว่าเชื่อว่าสู้ได้นะคือออสเตรเลียเป็นทีมที่ระบบทีมค่อนข้างดีแล้วก็ผู้เล่นค่อนข้างจะมีความเข้าขากันสูงมาก เพราะว่าเกมนี้ไม่น่าแพ้ขาดให้เชียร์ที่ออสเตรเลียนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ อาอาร์เจนตินาครับแล้วก็ ออสเตรเลียนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับผม สวัสดีครับ